วันนี้มีไก่มีปลา ข้าวไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็ มันทำหน้าเราห้อยอยู่ โอ้ย ตามาไม่เยอะ เดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้มันอยู่ เอากระดูกไว้กับปลาชิ้นก็พอ เดี๋ยวค่อยกินเด้อ เวลาพระฉันนะห้ามมากิน ดูหน้าสิ ฮะ เอาไหม เดี๋ยวค่อยกิน นั่งเฝ้าเลยทีนี้ ลูกไอ้เหิม เก็บค่าคุ้มครอง <laughs> ไปแล้ว ผมคิดว่าไม่ได้กินแน่เลย อย่าขึ้นไปลูก มา มา อันนี้เร็ว อ๋อ ไม่มาแล้ว